สวัสดีครับดวงความรักของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะหวานจะเศร้าอย่างไรอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะครับนะต้องบอกว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะถูกกดดันมากๆนะครับในเดือนนี้นะอาจจะมีความกดดันความคาดหวังจากคนรอบข้างนะคนไหนที่มีแฟนแล้วก็คือแฟนก็จะกดดันเราในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะงานก็ทำเยอะวุ่นวายแล้วยังถูกกดดันจากแฟนอีกนะ ไม่ใช่อะไรหรอกเขาคาดหวังว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อะไรกับเราประมาณนี้แหละแต่เราก็อาจจะเหนื่อยในเรื่องงานนะทำให้มันมีความกดดันขึ้นภายในครอบครัวนะครับทางที่ดีก็ค่อยๆใช้สตินะครับถ้าเหนื่อยก็ขอแยกตัวออกไปขอช่องว่างของเราบ้างในการ อยู่ตัวคนเดียวนะพักผ่อนคนเดียวบอกเขาขอเวลาพักผ่อนตัวคนเดียวหน่อยนะขอหลีกเลี่ยงการปะทะหน่อยหนึ่งนะอย่าเพิ่งทักทายอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งกดดันกันนะครับในเดือนนี้คุณจะได้รับความกดดันแน่น